สวัสดีครับ ผม Yut Kn นะครับเลี้ยงปลานอกบ้านหนึ่งในทีมงาน All New Betta Team ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยสวยนะครับผมเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง All New Betta Team ไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับใครที่หลงเข้ามาใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปประมูลนะครับปลาสวยๆจากช่อง All New Betta Team นะครับขอบคุณมากๆเลยครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเจ้าตัวนี้ครับที่เห็นอยู่เป็น multicolor นะครับเสาเล็กเสาใหญ่นะครับซึ่งชั้นแรกที่ผมเข้ามาทำก็คือเป็นเสาเล็กเสาใหญ่ที่ตีเข้าด้วยกันนะครับเป็นฟิวชั่นนะครับแล้วก็ออกมันจะมีหลุดออกมาเป็น multicolor แต่เป็นมุกเคลือบนะครับแล้วผมก็เอามาตีเข้ากับ ตัวของ multicolor base เหลืองนะครับที่เป็น เสาเล็กนะครับเลือดร้อยนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้นะครับผมจะเป็นเสาเล็ก 75% แล้วก็เสาใหญ่ 25% นั่นเองนะครับผมมาดูที่ลักษณะตัวปลากันนะครับตัวนี้ขนาด body ยาว 1.4 ค่อนไป 1.5 นะครับ body ยาวสวยนะครับหน้าปลาโค้งสวยและที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็น base เหลืองออกส้มนะครับผมนะใช้น้ำคมนะครับกระโดงก้านหน้ายกสูงนะครับก้านหางกลางตึงนะครับผมแล้วก็ตัวของ ตะเกียบนะครับจะมีตำหนิเล็กน้อยนะครับทั้งสองข้างนะครับผมนะ เจ้าตัวนี้นะครับผมจะมาเปิดประมูลนะครับเริ่มเปิดประมูลที่199 บาทนะครับ bid เท่าไหร่ก็ได้นะครับลงท้ายด้วย0นะครับ slash ตามไปชื่อ Facebook นะครับหากท่านแชร์ไปยัง Facebook นะครับเปิดเป็นหน้าสาธารณะเดี๋ยวผมแถมตัวเมียไปให้ด้วยนะครับเป็นตัวเมียร่วมคอกนะครับ1ตัวนะครับผมจะปิดประมูลนะครับวันที่2นะครับมีนาคม 2565นะครับเวลา 21:45 น.นะครับผมมีต่อเนื่อง3นาทีนะครับจนกว่าราคาจะนิ่งนะครับผมยังไงก็นะครับขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับผมนะลองเอาไปทำกันดูครับถ้าคุณเอาไปทำก็จะขึ้นเป็น F1 ทันทีนะครับรับรองลูกออกมาสวยงามแน่นอนเพราะตัวแม่ที่ผมแถมไปให้นะครับลักษณะสีนะครับก็จะเป็นเบจออกเหลืองส้มเหมือนกันเนี่ยแหละครับผมนะ ลองเอาไปทำกันดูนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย